ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูคูโบต้านะครับ L1 215 นะครับซันชายตัวนี้ 21 แรง 3 สูบ เป็นเครื่อง Direct นะครับ พวงมาลัย power เกียร์ shuttle นะครับ ตัวนี้ก็สเปคนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะสวยเลยครับ อันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ ทั้งคันสีเดิมโรงงานนะครับ มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ มีหูลากเทรลเลอร์มานะครับ ยางดอกดีทั้ง4เส้นนะครับ ก็อันนี้ยังเป็นเก่านอกนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ไฟหน้าตาใสดีครับตัวนี้ เป็น215นะครับ ครับ แผ่นเพจแผ่นอะไรครับ อันนี้สีตัวก็สีเดิมนะครับ นี่สีเดิมโรงงานเลยครับ บาร์โค้ดยังอยู่เลยครับตัวคันนี้ สภาพค่อนข้างใหม่มาก สีเดิมครับ เงาอย่างนี้ครับ215 ตัวนี้จะมี ช่วยเลี้ยวนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย5จะมีช่วยเลี้ยวนะครับ ก็เดี๋ยวดู นี่ครับบอดี้ครับไม่มีผุนะครับ นี้มาเริ่มที่เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ slow นะครับ slow มี4ระดับนะครับ ก็อันนี้4 wheel ครับ ใส่ได้ปลดได้นะครับ นี่ครับ นี่ขับ4ครับ ขับ4มาหน้านะครับ ก็ช่วยเลี้ยวก็ดึงขึ้นนะครับ ก็จะขับ2ก็กดถอยหลังนะครับ ก็จะมีล็อกนะครับ นี่ครับ ครับ แค่นี้ครับ ขับ4ขับ2นี้วางห่างช้าไวนะครับ ตัวนี้กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ อยู่ใต้เบาะนะครับ กล่องเก็บเครื่องมือ นี้ไฮดรอลิกหลังครับ ขึ้นลง ตัวนี้เป็น215ตัวสุดท้ายนะครับ L1 ตัวสุดท้ายPTO จะมีปั่นกับหลังเหมือน GL นะครับ จะมีปั่นหน้า4นะครับ แล้วก็ปั่นกับหลังได้1เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั่นกับหลังนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับ ก็เหยียบคลัตช์สตาร์ทได้เลย เครื่องค่อนข้างดีนะครับ แต่ดังครับ นี่ไฟเลี้ยวครับ เดี๋ยวไปดู PTO นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองปั่นไปทางขวานะครับ ปั่นขวาจะมี4ระดับนะครับ ปั่นขวาจะมี4ระดับครับ พอใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวจะลอง กลับฝั่งให้ดูนะครับ นะครับ ได้ใช้นะครับ เวลา ปั่นโรตารี่ตัดหญ้านะครับ เวลาหญ้าติดครับ ในกรณีที่ไม่มากนะครับ ก็ปั่นกลับได้เลยครับ นี้ไฮดรอลิกหลังครับ ขึ้นลงปกตินะครับ วางช้าวางไวเราปรับได้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงครับนี่ครับปรับบนรถได้เลยครับได้ใช้นะครับตัวนี้ปรับตั้งฐานครับ ตัดหญ้าครับตามพื้นที่ครับพื้นที่เอียงก็ปรับเอียงตามพื้นที่นะครับ ครับก็ใช้งานง่ายนะครับขึ้นแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับตัวนี้ มีคันเร่งนะครับ ครับ เครื่องค่อนข้างดีนะครับ นี่ครับพวงมาลัย power ครับ ครับคนแก่ก็ขับได้นะครับเด็กก็ขับได้ครับผู้สูงอายุขับได้นะครับ นี่ครับ พวงมาลัย power เป็นพวงมาลัย power โรงงานนะครับตัวนี้ ครับไฟหน้าครับ ติดครบครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ นี้เป็นสีเดิมโรงงานนะครับตัวนี้กรองไฮดรอลิกลูกใหญ่ครับเป็นตัวสุดท้าย จะมี solenoid มีอะไรนะครับปั๊ม2ชั้นนะครับเป็นพวงมาลัย power ครับนี่ครับ กระปุกพักน้ำครับอันนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับ นี่เติมน้ำหม้อน้ำครับ น้ำก็นิ่งปกตินะครับ นี่ครับ พวกขาพวกนี้ครับเป็นสีทองหมดนะครับนี่ครับ อันนี้เดิมๆนะครับ ดูไอระบายนะครับ รถเครื่องค่อนข้างดีนะครับรถชั่วโมงน้อยครับคันนี้ ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ จะมีตัวนี้ครับดึงดับก็ได้นะครับในกรณีที่โซลีนอยด์เสียนะครับ ครับรถคันนี้ใช้งานมา400 ชั่วโมงครับ400นิดๆครับ ก็สภาพ ค่อนข้างยังดีนะครับ ครับ L1 Sunshine 215 นะครับตัวนี้ก็รุ่นนิยมนะครับสเปค Power จะหายากหน่อยนะครับนี่ครับ PS ครับ Power Steering ครับเป็น Power โรงงานนะครับตัวนี้ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ครับ L1 215D นะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ 160,000 บาทนะครับ ก็ราคานี้ก็ ไม่ไกลผมจัดส่งให้นะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่เบอร์ 0632429745 นะครับเป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line นะครับ หรือมาดูตัวจริงได้ครับ แถวสี่แยกซอย 12 นะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ หรือเปิดใน Google Map ก็ได้ครับพิมพ์ว่าโอซอย 9 ลพบุรีครับ ก็จะขึ้นมาตามตำแหน่งนะครับ ก็มาดูตัวจริงได้ครับมาลองขับดูได้ครับ ว่าเป็นแบบนี้ไหม ครับ เป็น L1 215 นะครับ3สูบเครื่องไดเรก เกียร์ซัทเทิลพวงมาลัย power ครับตัวนี้ ครับนี้เดิมๆนะครับอันนี้สีเดิม body เดิมทั้งคัน ยางดอกดี4เส้นครับสนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาครับขอบคุณครับ